โอเค
Ini baru ya treknya nih Pak ya.
Ya.
Kadang.
Makadam track. โอ้โห เอา lanjut. อ้าวนี่ได้เจอกันหน่อยละพี่ โอเคครับ อันนี้ เซียนอินโดนะครับ ขณะนี้วิดีโอแล้ว พี่ ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ไปเลยใช่ไหม โอเคครับ เรา Ya, saya Lipo Cikalang.
Ayo Lipo.
Ah, Papa. Oh, si baru ชักอ่ะ อ๋อ ไต่ครับไต่ครับ โอเค สุดยอดครับ ตอนนี้ 7% ตามเจ้าถิ่นไปครับ มีเพื่อนร่วมทางหลายคน หนุกนานแล้วครับ เขาเรียกว่ามันก็ดำรถ เขย่าก้น ตัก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  โอ้โห รู้สึกว่าเขาจะเก็บกวาดถนนดี โอโย <laughs> ดาดา อะไรนะฮะ
ตอนลงมันน่ากลัว
เหรอ โอเค เดี๋ยวเราลงเบี่ยงทางนู้น เบี่ยงไปทางซ้าย โปรตามหลังมานะครับ โอเค แทร็กของเราครับ ว้าว โอ้โห โอ้โห ชัดมากครับ เขาเรียกว่า belakang Gunung Batu Nice view. วิดีโอครับ โอ้โห ว้าว ว้าว อันนี้ลงแล้วครับ ว้าว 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 โอ้ยโย Country roads, take me home to the place. Country roads. ครับ เริ่มไต่เนินอีกแล้วนะครับ อ้าว เมื่อกี้นอนเอาแรงแล้วครับ อันนี้ปั่นได้แรงหรือว่าปั่นหมดแรง จะจอดก็จอดไม่ได้ คนตามหลังก็จี้มาติดๆครับ โอ้โห หายใจลดต้นคอครับ ต้องปั่นต่อครับ โอ้โห สวยมากครับ เดี๋ยวต้องเก็บภาพ คนปั่นซะหน่อยแล้วครับ ตรงบริเวณนี้ ขออนุญาตหันกลับมาบันทึกวิดีโอ นักปั่นตามหลังหน่อยครับ โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย นิ้วรถครับ ขออนุญาตบันทึก โอเคครับ โอเค อันนี้ สมงัดสู้ๆครับ โอเคครับ โอเค เราลุยต่อครับ นี้เราจะลงฝั่งทางซ้าย ทางซ้ายจะทางดีหน่อย อันนี้ทางดีแล้วครับ <laughs> ทางขวาตรงไปมันจะไม่ค่อยดีครับ ไก่ป่าครับไก่ป่าครับ ตรงนี้ไก่ป่าครับโอ้โหไก่ป่าครับ ไก่ป่าไก่ป่าไก่ป่า ไอ้ยำ โอ้ ทะลุไปนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ เราจะดันขึ้นเนินหน่อยนะครับ น่าจะปิด วิดีโอไว้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะ แบตจะหมดครับ โอ้โห นักปั่นเจ้าถิ่นยังตามไม่มานะครับ ยังอัดวิดีโออยู่เลยครับเนี่ย โอ้โห ยังบันทึกอยู่ครับ ขออนุญาตยุติการบันทึกก่อนนะครับ